เอาอีกแล้วจ้าทุกคน ไม่รู้เป็นหนุ่มลาว หนุ่มพม่า หรือกัมพูชานะ บอกว่าอย่าให้ประจานนายจ้างนะ ทำแบบนี้ ตกลงกันเรียบร้อยว่าขับรถเนาะ ขับรถฉีดยาเนาะ ฉีดยาฆ่าหญ้านี่แหละทุกคน วันละ 450 แล้วตกลงอะไรกันเบ็ดเสร็จ แต่ว่าสุดท้ายนายจ้างบอกว่าต้องทำงานบ้านด้วยนะ คนนี้ก็เลยบอกว่าไม่ใช่ทาสนะ ที่จริงอะ นายจ้างบอกว่าให้ที่พักฟรี ไฟฟรีเนาะ ให้วันละ 450 บาท แต่ว่าหนุ่มคนนี้เนาะบอกว่าไม่ใช่ทาสนะ ไม่ยอมทำเด็ดขาด สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนคะ ออนก็จะมาพูดในเรื่องราวประเด็นที่ว่า อยากทำงานที่พักฟรี น้ำไฟฟรี แต่ว่าให้ทำงานบ้านทำนี่ไปด้วย คือออนอยากจะบอกลูกจ้างทุกคนนะ ปัจจุบันเนี้ยหางานยากมากๆ เนาะ แล้วค่าแรงขั้นต่ำเนาะก็อยู่ที่ 363 บาท แต่ว่าออนบอกเลยนะ ไม่ได้พักฟรี แล้วก็น้ำไฟฟรีนะ ต้องใช้เองเสียเองทุกอย่าง อันนี้วันละ 350 บาทนะ ในโรงงานออนมีคนอีกมากมาย ต้องแบบ ต้องว่ายังไงอะ ต้องแบบเช่าห้องอยู่ แล้วก็มัดจำห้อง 4-5 พัน ค่าห้องอีกเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็ค่ากินอีก ค่าเครื่องอะไรเยอะแยะ ค่าน้ำมันรถอีก โอ้โห แต่ว่าเขาก็ได้วันละ 363 บาท แต่เขาก็ไม่เห็นบ่นเนาะ เพราะว่าทำงาน 8 ชั่วโมง 8 โมงถึง 5 โมงเย็นเนาะ พักตอนเที่ยง แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่หนุ่มคนนี้ อันนี้คือออนก็อยากรู้เหมือนกันว่าความคิดเขาเป็นยังไง เขาอยากมาหางานหรืออยากมาเป็นแบบว่า อยากมาเป็นลูกจ้าง อยากมาหาเงิน หรือว่าอยากมาเป็นนายจ้างมากกว่า สำหรับออนนะ แค่เนี้ยเนาะ ขับรถ แล้วก็ทำงานบ้านไปด้วย แล้วก็คุยกันกับนายจ้างแค่นั้นเอง เขาอะ คือออนบอกเลยเนาะ ก็จะมีบางส่วนที่แบบว่า ใช้แรงงานเยอะเกินไปเนี่ย เราก็สามารถพูดกันได้เนาะ เออ เราทำไม่ไหวนะ แบบเท่านั้นเท่านี้ได้ไหม ไม่ใช่ว่ามาประจานนายจ้างว่า เออ อยากมาประจานนายจ้างทั้งที่ตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคุณมาทำอย่างนี้ คิดว่าเราเป็นทาสเหรอ โอ้โห แบบใช้คำว่าทาสเลยนะ คือสำหรับออนเนาะ ปัจจุบันนี้นะ หางานมันยากมากนะ อะไรที่ทำได้ออนก็จะขอทำนะ สำหรับออนนะ จะขอทำก่อน ที่สำคัญก็คือที่พักอ่ะฟรีด้วย ไฟก็ฟรี ค่าแรงวันละ 450 เกือบได้วันละ 500 อ่ะ ปัจจุบันเนี้ยคือยากมากนะ วันละ 450 อ่ะ ในเขต กทม. ค่าแรงขั้นต่ำ แต่ไม่รู้ว่าใครได้เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าสำหรับออนอ่ะ 300 กว่าเนาะ แต่ว่าก็คือค่ากินค่าอะไรเราก็เสียเองหมด ค่าห้อง ค่าไฟ ค่าน้ำเราก็เสียเองหมด วันละ 300 สำหรับออนไม่บ่นนะ แค่นี้ออนก็รู้สึกว่ารู้สึกดีแล้วเนาะ แล้วก็คนพม่าที่มาทำงานในโรงงานเนี้ย ในโรงงานที่ออนอยู่อ่ะ เขาก็ไม่ได้บ่นอะไร เขาก็แบบบางคน โอ้โห อยากเข้ามาโรงงานนี้มาก ทั้งที่คนเต็มก็แบบอยากถามเถ้าแก่เนาะ อยากถามเถ้าแก่ว่ามีงานไหม รับคนงานไหม แต่ก็ส่วนมากก็แบบคนงานเต็มนั่นแหละ คนงานเกือบ 100 กว่าคนเนาะ แต่บางคนก็อาจจะอยู่ในนี้ บางคนก็อาจจะไปเช่าห้องอยู่เนาะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ สำหรับหนุ่มคนนี้เนาะ ออนก็อยากฝากบอกนะ เรามาหางาน อันไหนที่ถ้าเราตกงานเราก็ทำไปเถอะ อันไหนที่มันได้เงินมันได้ตังค์ สำหรับออนคิด สำหรับออนทำหมดแหละ แล้วเราก็คุยกันแค่นั้นเองว่าเราทำไหวไหมหรือไม่ไหว แค่นี้เราก็คุยกัน ทำกี่โมงถึงกี่โมงแค่นั้นน่ะ ไม่ใช่ว่ามาประจานนายจ้างเนาะ ก็รู้อยู่แล้วว่านายจ้างแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับออนน่ะ ไม่เคยเจอนายจ้างที่ไม่ดีเนาะ ออนก็เจอที่ดีๆ มาตลอดเลยค่ะทุกคน ออนก็เจอแบบเงินเดือนก็จ่ายตรงเป๊ะๆ ตามจำนวน ตามที่เราแบบตกลงกันไว้เนี่ย ค่าจ้างค่าอะไรก็สมมติว่าทำวันอาทิตย์เราก็ได้ค่าสองแรงอย่างเงี้ย ทำวันโอ เราจะทำกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงก็ได้ แต่ว่าปัจจุบันนี้โรงงานออนไม่มีโอเนาะ แล้วนะคะทุกคนก็อยากฝากบอกแรงงานลาวทุกคนเนาะ อย่าทำเหมือนหนุ่มคนนี้เด็ดขาด อย่ามาว่าประจานนายจ้าง ทั้งที่คุณหางานป่าวประกาศหางานอยู่ในโซเชียลอยู่แล้ว แต่คุณมาทำอย่างเงี้ย ยิ่งทำให้นายจ้างบางคนนะ ไม่อยากรับเด็ดขาดเนาะ แล้วออนบอกเลยนะ การที่เราหาในออนไลน์อ่ะ คือมันส่วนมากอ่ะมันจะเป็นทิปค่ะ มันจะเป็นแบบคล้ายๆ ว่าไม่มีตัวตนอยู่จริงบางครั้งเนาะ ที่สำคัญเราเข้าศูนย์ดีกว่าเนาะ เข้าศูนย์มันก็จะมีศูนย์ใช่ไหมคะ ศูนย์จัดหางานเนาะ ศูนย์จัดหางานที่สายใต้ไหมใช่ไหมคะ พี่ๆ FC เนาะ ออน แต่ว่าตอนนั้นออนอยู่สาย 3 สาย 4 ออนรู้ว่าศูนย์จัดหางานอยู่ที่สายใต้ไหม แล้วเขาก็หางาน แต่ก็เสียค่าคอม แต่ก็ไม่แพงแหละ ว่าเราอยากได้งานอะไร งานโรงงาน งานอะไรมีหมดเนาะ แต่ว่าป่าวประกาศหาในเฟซบุ๊กหรือในตามโลกออนไลน์ต่างๆ อ่ะ มันก็ไว้ใจไม่ค่อยได้แหละ เพราะว่า มันก็จะมีคนหลายประเภทเนาะ แต่ถามว่ามันก็มีดีไหม มันก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าออนไม่เคยป่าวประกาศหาในเฟซบุ๊กหรือโลกออนไลน์ เพราะว่าเราไม่เชื่อใจใคร เพราะว่าปัจจุบันนี้มันเชื่อใจใครยากเนาะ ทางที่ดีก็ไปหาตามโรงงานตามอะไรดีกว่า ตามโรงงานตามร้านต่างๆ เนาะ ถ้าเราอยากได้งานอยากทำงานจริงๆ ไม่ใช่ว่ามาประจานนายจ้างว่า เออ นายจ้างแบบให้ทำอย่างโน้นอันนี้ ให้พักฟรี ไฟฟ้าก็ฟรี ให้ค่าแรงวันละ 450 ให้ขับรถด้วย แล้วก็ให้อะไรด้วยต่างๆ นานา เนี่ย ออนขึ้นให้ดูนะคะ อย่าให้ประจานนะ นายจ้างคุยรับปากขับรถตัดหญ้าฉีดยาวันละ 450 ที่พักฟรี ไฟฟ้าฟรี พักในไร่มีคนงานสี่คน พักคนละห้องนัดจบ โทรมาต้องช่วยงานบ้านทุกอย่างด้วย มันใช่หรือแบบนี้ มอ ทำเองเถอะ ไม่ใช่ทาสเด้อ โอ้โห นี่เนาะ แล้วก็จะมีหลายๆ คนเข้าไปคอมเมนต์เนาะ บอกว่า มีงานให้ทำน่ะ ดีแล้ว มันมีให้เลือกอยู่ติ คนบางคนอยากทำงานแต่บ่ได้ทำ แต่คนบางคนมีงานทำแต่กะจ่มนั่นนี่ งึดหลาย อยู่ไส อยู่ไสมันกะเอาเปรียบกันเบิดล่ะ จ่มเฮ็ดหยัง ห่วย คนเอาเปรียบก็เอาเปรียบจริงนะ เคยเจอมาแล้ว กลุ่มหางานนี้เชื่อถือไม่ได้ บอกกันต่องานทิปนะ ไม่มีใครให้หรอก 450 พักฟรีนะ คนไทยยังได้ 400 จ่ายค่าที่พักเองเลยเนาะ เนี่ย คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ก็ เนี่ย ขนาดคนไทยเขายังบอกว่า น้อยมากที่จะได้วันละ 450 ขนาดคนไทยได้วันละ 400 ก็ยังแบบที่พักฟรี ที่พักแบบที่พักอะ ต้องหาเองเลย ไม่ต้องกับนายจ้างเนาะ นี่แหละเนาะ สิ่งที่อยากบอกแรงงานลาวทุกคน อยากบอกแรงงานลาวทุกคนที่แบบเตือนเนาะ อย่าไปประจานหรืออะไรใดๆ ทั้งสิ้น มีอะไรก็คุยกันดีๆ ก็คุยกันดีๆ ดีกว่าเนาะ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเราต้องพึ่งพากันซึ่งกันและกันเนาะ ถ้ามันไม่ดีเราก็แค่หาใหม่ หรือเดินหาตามร้านค้าตามอะไรต่างๆ ที่ประเทศไทยเยอะแยะค่ะ งานเนาะ ที่เราถนัด เอาที่เราถนัด ร้านกาแฟ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านแบบเยอะแยะ ร้านหมูกระทะเนี่ยก็มีงานเหมือนกันค่ะทุกคนเนี่ย ถ้าเราดิ้นรนน่ะ มีเยอะแยะ ถ้าว่าเราประกาศหาตามเฟซบุ๊ก คือออนบอกเลยมันเชื่อถือได้ยากมากๆ เนาะ ก็อยากจะฝากเตือนเนาะ แรงงานลาวทุกคนเนาะ อย่าไปประจานเขาลงแบบนี้ เพราะว่ามันจะทำให้เราเป็นคนดูไม่ดี เราแค่ จำไว้เป็นบทเรียนแค่นั้นเองว่า เราเคยเจอหรือเปล่า เราเคยอะไรหรือเปล่า ที่จริงเราก็คุยกันดีที่สุดเนาะ โอเคค่ะ พี่ๆ FC คลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ